นิสัยยามเช้าสร้างสุข เติมพลังกายใจรับวันใหม่ด้วยความสดใส รุ่งอรุณของวันใหม่เปรียบเสมือนผืนผ้าใบสีขาวที่รอให้เราแต้มแต่งเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆ การเริ่มต้นวันด้วยความกระฉับกระเฉงจิตใจที่เบิกบานและร่างกายที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ย่อมส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตและความสุขของเราตลอดทั้งวันการสร้าง นิสัยยามเช้าที่ดีจึงเป็นเหมือนการวางหลักฐานที่มั่นคงให้กับความสุขและความสำเร็จในชีวิต หลายคนอาจมองข้ามช่วงเวลาเช้าอันแสนสั้นนี้ไปโดยปล่อยให้เป็นเพียงกิจวัตรที่เร่งรีบและจำเจแต่แท้จริงแล้วช่วงเวลาหลังตื่นนอนคือโอกาสทองที่เราสามารถใช้เพื่อดูแลร่างกายจิตใจและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพการลงทุนเพียงเล็กน้อยกับนิสัยยามเช้าที่ดีสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อความสุขและความสำเร็จในระยะยาว พลังแห่งช่วงเวลาเช้า ช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงที่จิตใจของเรายังคงสงบปราศจากความวุ่นวายและการรบกวนจากภายนอกเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการตั้งสติทบทวนเป้าหมายและเติมพลังให้กับตัวเองการเริ่มต้นวันด้วยความเร่งรีบและวุ่นวายอาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและขาดแรงจูงใจไปตลอดทั้งวันในทางตรงกันข้ามการมีนิสัยยามเช้าที่ดีจะช่วยให้เรา มีสมาธิและโฟกัสมากขึ้นการเริ่มต้นวันด้วยความสงบและการทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายจะช่วยเพิ่มสมาธิและความสามารถในการจดจ่อกับงานต่างๆได้ดีขึ้น มีพลังงานและแรงบันดาลใจ การดูแลร่างกายด้วยการดื่มน้ำการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์จะช่วยเติมพลังงานและกระตุ้นให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าพร้อมรับมือกับความท้าทาย ลดความเครียดและความวิตกกังวลการใช้เวลาในตอนเช้าเพื่อทำกิจกรรมที่ชอบหรือการฝึกสติจะช่วยลดระดับความเครียดและความวิตกกังวลทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย มีทัศนคติเชิงบวก การเริ่มต้นวันด้วยความคิดเชิงบวกการขอบคุณหรือการตั้งเป้าหมายจะช่วยเสริมสร้างทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวกมากขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองช่วงเวลาเช้าเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำในสิ่งที่รักหรือดูแลตัวเองโดยไม่มีสิ่งรบกวนซึ่งจะช่วยเพิ่มความรู้สึกพึงพอใจและความสุขในชีวิต ตัวอย่างนิสัยยามเช้าสร้างสุข ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับนิสัยยามเช้าที่ดีที่สุดเพราะแต่ละคนมีความต้องการและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันสิ่งสำคัญคือการค้นหานิสัยที่เหมาะสมกับตัวเองและสามารถปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอต่อไปนี้คือตัวอย่างของนิสัยยามเช้าที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างความสุขและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิต ตื่นนอนอย่างมีสติและไม่เร่งรีบการตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้มีเวลาในการตื่นนอนอย่างค่อยเป็นค่อยไปแทนที่จะรีบลุกจากเตียงทันทีที่เสียงปลุกดังขึ้นการยืดเส้นยืดสายบนเตียงสักครู่หรือการหายใจลึกๆ 2-3 ครั้งจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจปรับตัวเข้าสู่การตื่นได้อย่างนุ่มนวล ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน ร่างกายของเราสูญเสียน้ำไปขณะนอนหลับการดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอนจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆและช่วยให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกายเบาๆในตอนเช้าเช่นการยืดเหยียดโยคะหรือการเดินเร็วจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเพิ่มระดับพลังงานและทำให้ร่างกายตื่นตัวการออกกำลังกายเป็นประจำยังส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจในระยะยาว รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญที่สุดของวันการรับประทานอาหารเช้าที่มีสารอาหารครบถ้วนจะช่วยเติมพลังงานให้สมองและร่างกายพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวันควรเลือกอาหารที่มีโปรตีนไฟเบอร์และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ฝึกสติหรือทำสมาธิการใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในตอนเช้าเพื่อฝึกสติหรือทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลายและมีสมาธิมากขึ้นการฝึกสติยังช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของตนเองโดยไม่ตัดสิน เขียนบันทึกหรือวางแผนสำหรับวันการใช้เวลาสักครู่เพื่อเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆในชีวิตหรือวางแผนสำหรับกิจกรรมที่จะทำในวันนี้จะช่วยให้เรามีเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเจนและยังช่วยให้เราทบทวนและเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ การเริ่มต้นวันด้วยการอ่านหนังสือที่ให้ความรู้หรือสร้างแรงบันดาลใจหรือการฟังพอดแคสต์ที่มีเนื้อหาเชิงบวกจะช่วยกระตุ้นความคิดและเติมพลังใจให้กับเรา ใช้เวลากับสิ่งที่รัก การทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบในตอนเช้าเช่นการวาดรูปการเล่นดนตรีหรือการทำสวนจะช่วยเพิ่มความสุขและความรู้สึกพึงพอใจให้กับเรา หลีกเลี่ยงการเช็คโทรศัพท์มือถือทันที การเปิดโทรศัพท์มือถือและเช็คอีเมลหรือโซเชียลมีเดียทันทีหลังตื่นนอนอาจทำให้จิตใจของเราวาวุ่นและถูกรบกวนตั้งแต่เริ่มต้นวันควรให้เวลากับตัวเองในการตื่นอย่างมีสติและทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ก่อน ตั้งเป้าหมายเล็กๆสำหรับวัน การตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริงสำหรับวันนี้จะช่วยให้เรารู้สึกมีจุดมุ่งหมายและประสบความสำเร็จเมื่อทำตามเป้าหมายได้ การสร้างนิสัยยามเช้าที่ยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันและสร้างนิสัยใหม่ต้องอาศัยเวลาความอดทนและความสม่ำเสมอต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยยามเช้าที่ดีได้อย่างยั่งยืน เริ่มต้นจากเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคราวเดียวเริ่มจากการเพิ่มนิสัยใหม่เพียงหนึ่งหรือสองอย่างแล้วค่อยๆเพิ่มเมื่อรู้สึกพร้อม ทำอย่างสม่ำเสมอ พยายามทำนิสัยยามเช้าใหม่ๆทุกวันแม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อให้ร่างกายและจิตใจคุ้นเคย หาเวลาที่เหมาะสม กำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับแต่ละกิจกรรมในตอนเช้าเพื่อให้คุณสามารถปฏิบัติตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย เตรียมสิ่งของที่จำเป็นสำหรับนิสัยยามเช้าของคุณไว้ล่วงหน้าเช่นเสื้อผ้าออกกำลังกายหนังสือหรืออุปกรณ์ทำสมาธิ ให้รางวัลตัวเอง เมื่อคุณสามารถปฏิบัติตามนิสัยยามเช้าใหม่ๆได้อย่างสม่ำเสมอให้รางวัลตัวเองเพื่อเป็นการเสริมแรง มีความยืดหยุ่น หากมีบางวันที่คุณไม่สามารถทำตามแผนได้ทั้งหมดไม่ต้องกังวลเพียงแค่กลับมาทำตามปกติในวันถัดไป ติดตามความคืบหน้า การจดบันทึกเกี่ยวกับนิสัยยามเช้าของคุณและความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปจะช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้าและมีแรงจูงใจมากขึ้น ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการ นิสัยยามเช้าที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เหมาะกับคุณและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อดทนและให้เวลา การสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่าท้อแท้หากไม่เห็นผลลัพธ์ในทันทีจงเชื่อมั่นในกระบวนการและทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เชื่อมโยงกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ตระหนักว่านิสัยยามเช้าที่ดีเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองและการพัฒนาตนเองในระยะยาวซึ่งจะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า บทสรุป การลงทุนกับนิสัยยามเช้าที่ดีคือการลงทุนกับความสุขและคุณภาพชีวิตของเราในระยะยาวช่วงเวลาหลังตื่นนอนเป็นโอกาสอันล้ำค่าที่เราสามารถใช้เพื่อเติมพลังกายใจเตรียมพร้อมอมสำหรับวันใหม่และสร้างหลักฐานที่มั่นคงให้กับความสุขและความสำเร็จการเริ่มต้นวันด้วยความสงบสติและการดูแลตัวเองจะส่งผลดีต่ออารมณ์สุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงานของเราตลอดทั้งวันจงค้นหานิสัยยามเช้าที่เหมาะสมกับตัวเองและเริ่มต้นสร้างสรรค์วันใหม่ด้วยความสดใสและความสุขตั้งแต่วินาทีแรกที่ตื่นขึ้นมา